ทำไมญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัย รู้หรือไม่นอกจากที่ทางประเทศญี่ปุ่นจะอยู่ในเส้นละติจูดที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นทิศตะวันออกที่สุดของโลก ซึ่งจะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนประเทศอื่นๆในโลกนั้น ยังมีความเชื่อและที่มาเกี่ยวกับดินแดนอาทิตย์อุทัยที่น่าสนใจอื่นด้วย สำหรับประเทศญี่ปุ่นแล้ว พระอาทิตย์ของประเทศญี่ปุ่นนั้น ตามตำนานเล่าว่าเป็นผู้หญิง ซึ่งตามตำนานเล่าว่าในอดีตนั้นแผ่นดินไม่ได้ปักหลักอยู่ที่ใด แต่แผ่นดินลอยไปลอยมา กระทั่งมีเทพพี่และเทพน้องสององค์ ซึ่งชื่อว่าอิซานางิ เทพพี่เป็นชาย อิซานางิ เทพน้องเป็นหญิง ท่านได้ตกลงใจว่าจะสร้างแผ่นดินที่ตรึงอยู่กับที่ให้มนุษย์อยู่อาศัย เทพผู้พี่จึงทิ่มหอกลงกลางทะเล ทำให้เกิดเกาะเป็นแผ่นดิน ซึ่งติดตรึงอยู่กับที่ และเทพทั้งสองก็สถิตอยู่ที่เกาะแห่งนั้น และเนื่องจากความที่เป็นเทพสามารถแต่งงานกันได้ตามแบบฉบับโบราณ เทพทั้งสององค์จึงได้อยู่กินฉันผัวเมีย และได้สร้างอาณานิคมต่างๆขึ้น ทำให้เกิดดินน้ำลมไฟ และเมื่อขณะกำลังเสกให้มีไฟเกิดขึ้น เทพผู้น้องหรือภรรยาถูกไฟคลอกจนร่างหล่นไปอยู่ในอีกภพภูมิอื่น เมื่อเทพผู้พี่เห็นสามีไปช่วย แต่ได้เห็นสังขารของภรรยาที่ตายไปแล้วกำลังเน่าเปื่อย จึงเปลี่ยนใจทำให้ฝ่ายภรรยาโกรธ และตั้งปณิธานว่าจะสร้างมนุษย์ขึ้นมา วันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน เพื่อให้ไล่สามี สุดท้ายจึงกลายเป็นต้นกำเนิดทำให้เทพผู้น้องหรือภรรยาได้กลายเป็นเจ้าแห่งยมโลก เทพผู้พี่หรือสามีได้กลายเป็นเจ้ามนุษย์โลก เมื่อเทพผู้สามีได้กลับมาจากภพภูมินั้น จึงได้ร้องไห้ออกมาเมื่อเช็ดน้ำตา ก็กำเนิดลูกได้ลูกสาวคนโตจากการเช็ดน้ำตาข้างซ้าย ได้ลูกชายคนรองจากเช็ดน้ำตาข้างขวา เมื่อสั่งน้ำมูกก็ได้ลูกชายคนเล็ก เมื่อลูกๆเติบโตขึ้น ได้ให้ลูกสาวคนโตดูแลพระอาทิตย์ ลูกชายคนรองดูแลพระจันทร์ ลูกคนสุดท้องดูแลทะเลและลม ลูกสาวคนโตและลูกชายคนรองได้อภิเษกเป็นสามีภรรยา ส่วนลูกชายคนเล็กเป็นคนขี้โมโหมักทะเลาะกับพี่สาวคนโต หนึ่งลูกชายคนเล็กไปหาเรื่องพี่สาวคนโตแห่งพระอาทิตย์ ด้วยการจับหมาตายถลกหนังน่ากลัวโยนใส่พี่สาว พี่สาวจึงหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ ทำให้โลกมืดมิด เหล่าเทพใช้กุศโลบาย ตีกลองส่งเสียงหัวเราะเฉลิมฉลอง จนเทพดวงอาทิตย์สนใจ ยอมออกมา โลกจึงกลับมาสว่างอีกครั้งนั่นเอง